สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้เข้ามาสำนักงานครับ สิมาเบิ่งทีมงานผู้ใดแน่อยู่นะครับ คือจั่งได้ยินเสียงแซวๆ อยู่ทางพุ้น เฮ็ดหยังกันน้อ มื้อแลงวันเกิดเสี่ยออกเป็นจั่งใดน้อ คือมิดคือมีแต่ลูกพี่ออกข่อยบ่เห็นมาสำนักงานเลย มื้อนี้เป็นแนวใดบุ จักไปไส บ่เห็นเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ทีมงานจักเป็นผู้ใดอยู่แน่ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งนะครับพี่น้อง อ้าว สวัสดียามมื้อแลงครับ มื้อนี้เข้ามาสำนักงาน อีเขากำ อีเขากำ มึงก็นำกูแท้ มาพี่ กำ กำ <laughs> มาตู้ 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 สวัสดีค่ะ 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 ไปเลาะเบิ่งสำนักงานเฮาลูกมา มา ได้ยินแต่เสียงเอวอาว เอวอาวอยู่ในพุ้น เป็นจั่งใด มื้อนี้มีหยังเกิดขึ้น พากันเฮ็ดหยังเสียงเอวอาว เอวอาวอยู่ทางพี้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
แม่นอีหยังนี่ล่ะ มันได้ตื่น
ป๊าดโธ่
เออ แม่นหมามึงอีกแล้ว
ห่วย
เออ ได้เห็นได้ยินเสียงชนะเนาะมื้อเช้า
ต้มน้ำมีหยังก่อน วัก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 อยู่นี่
ประตู เอ้า
พากันเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ ว่าสิเฮ็ดนั่น ไอ้
อีมันลึงยังยัง
มันสิออกเลขแม่ปุ๊กพะเนาะ แม่นบ่ค่ะ
พี่น้องมาเด้อค่ะ
เฮ็ดอีหยังนี่
ยำแป้ง
โอ้ย
ฝัน
คือว่าซื้อลูกชิ้นอีหลี
เอากระลูกชิ้นนี่แหละ มันมีแต่แป้ง
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดงานอีหยัง
กินเนาะ
เฮ็ดยำวันนั้นวันคริสต์มาส
โอ้ วันคริสต์มาส
พระอาจารย์สุวัฒน์นี่เพิ่นให้ค่ายำมา 300
ใช่ล่ะ พระอาจารย์สุวัฒน์ข่อย นมัสการครับพระอาจารย์
ฝันอยู่ฝันกินพะนะแล้วว่า
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวกำลังถ่ายคลิป
ดำก็เลยให้อัน ว่ามื้อคืนว่าสิมา ตุข่อยเตรียมต้อนรับ
ผู้ใดมา
พี่อัมสเตอร์ดัม
เราว่าเราสิมานี่
ท่านทูตแม่น
เอาเรามาซ้ำบัดนี้
บัดนี้อันตุข่อยเตรียมการแสดงต้อนรับ แล้วก็เตรียมพระอาหารไว้ต้อนรับ บ่มา
โอ้ย
บ่มา บัดนี้เราเลยให้มาซื้อ
นี่เด้ เราอยู่ในนี่อยู่วังพี่ดำ เสียงหายแล้ววะ เอ้า เสียงหาย โทรศัพท์เป็นหยัง โทรศัพท์เสียงหายแล้ว
โอ้ย ไปเลยบ่ได้ยินว่าข่อยฝันว่าจังใด พี่น้องเป็นจังใด ได้ยินบ่นี่ว่าผู้ลูกฝันว่าจังใดนี่
เฮ็ดกับข้าววันคริสต์มาสพะนะ
เออ
คริสต์มาสเฮาก็
อิหยังก็คือว่าผิดกับผัว ผิดกับผัวติ
แต่หมู่บ้าน
ติ
ข่อยว่ามึงไปโลด ไปอยู่นำพ่อใหญ่ลอยพุ่น
โอ้ย บ่ได้ไปอยู่นำเฮานี่ อยู่นี่แหม
บ่ว่า
อยู่นี่แหม
ไปแต่หมู่บ้านแล้ว
บ่ โอ้ เมื่อวานนี่
เขาว่าเขาสิแข่งกินข้าวปุ้น
เมื่อวานไปเบิ่งรถ เพิ่นว่ามีรถคันหนึ่ง 40,000 กว่าบาท พาผมไปเบิ่งแหน่ เพิ่นว่า เมื่อวานนี่ พาไปเบิ่งรถได้เมื่อวาน เพิ่นอยากได้รถใส่อันวันเกิดเพิ่นคือใดบุนี่ ว่าออกมีเงินอยู่เท่าใดวะ พาไปเบิ่งรถคันละ 40,000 แต่ว่าขาดอยู่ประมาณ 39,000 นี่ล่ะว่าซั่น <laughs> พาไปเบิ่งแล้วจะได้ยังว่าเงินขาดอยู่ 39,000 นี่ล่ะอ้ายว่าซั่นว่า
เจ้าคือบอกให้มัน
ก็เลยได้กลับมาซื่อๆ แหม
เจ้าก็บอกให้มา
บาดนี้ไปให้กันจังไดเครียดกันจังไดบัดนี้จังไดหนีไปมาบ่มาเลย
มันตามบอกคิดกันว่า คอยใส่มันบ่ได้ก็เลยว่าปล่อยโลดไปให้พ่อใหญ่หลอยใส่มึงผลนี้
โอ
หนีจากกูไปเลย้แต่งของแต่งหยังออกไปโลดหนีโลดบอก
โอ
ผ้ากี้ซีนมึงไป้ว่า
ก็เลย
มันเกิดเพราะเนี่ยมันคือแบบงอเพื่อน
ไล่ขาวันเกิดแหม
เกิดแล้วก็จะไม่สิเกิดแล้วเนาะ
บาดนี้ข่อยโทรหาว่าออกอันเอาของขวัญมาให้เด้อไปอันถ่ายคลิปบังเว้นนี่แหม พ
มันไปอยู่ผุ่นูตัวจักมันตะเกาเตาจังมันก็บ่เคยไปหันจักเทียมันเรียนมาซะแตก
นไปนั่ง ไป ไล่สดอยู่เห็นลังไล่สดอยู่กับแหบสีสองคน
เออ
จมผู้พัมผู้พัมอยู่หวัดดีพี่น้อง
ไล่สด
Happy Birthday อยู่หั่นแหม
เออ
บ่ได้แท้ให้กันตัวซั่นน่ะ
ง่ายหนีหนีออกจากบ้านนี่
โอ้
แต่ว่าเบาน้ำเด็ดจากนี้เป็นต้นไป
เฮาก็บ่ เฮาบ่ฮู้นำเลยบาดนี้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้สิคืนดีกันบาดนี้
ผิดกฎก็คือกฎกติกาคือกติกาเว้ากันแล้ว
เฮ็ดจั่งใดสิคืนดีกันได้บาดนี้
จังหวะนี้แล้วหนูกับอุกอังน้ำพี่อ้ายหนู
ตายบ่ตายบ่บาดนี้
หูบางหาสแตกหยัง หูบางมันพี่ไอ้ขี่กูหยังมึงสแตกหลายๆเปียงนั่นน่ะ ชินสองพับมึงได้พับครึ่งตัวนั่นน่ะ
อันเอาของขวัญมาให้ว่าเอ้ยเขามาสำนักงานเด้อโทรหากับบ่รับ4สาย5สายเออบัดเขาไปหาว่าอันผมกินข้าวอยู่ครับเอากินข้าวมันจะได้โทรศัพท์มึงบ่ได้ใส่หูติซั่นดอก เอาบ่ของขวัญนี่ซั่นดอกเลยว่าสิเซอร์ไพรส์เลยบ่เซอร์ซ้ำเอาให้เลย
เออมันเฮ็ดหยัง
พิซซ่าถาดหนึงว่าอัน เทื่ออันอยู่สำนักงานเทื่อได้กินกับทีมงานซั่นดอกว่าพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นเลยก็เลยบ่มาเลยซะบ่ทันเห็นมาอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ทันสวัสดอยู่เดี๋ยวนี้
เครียดคักอยู่ดอกคิดว่า
เครียดบ่เครียดให้เมียคักเลยเนาะ
เครียดคัก
โอ้ย
ได้ยินเสียง
<laughs> เครียด
เป็นตาแซ่บเฮ็ดหยังเจน เดี๋ยวนี้ยายสร้างกำลัง
บักโต้ลูกพี่มึงก็บ่ไปนำโต้
ฮะ
บ่นำลูกพี่มึง
พูดแล้วครับ
เฮ็ดยำกับสะอันย่างหมู
เอื้อนแล้วไปรถเอื้อนแล้วเด้
เอื้อนแล้วแม่ว่าแม่นว่าบ่เอื้อน
เพิ่นสิเครียดคักล่ะเพิ่นเลยสิบ่มาเบิ่งทรงแต่
นั่นแล้ว
เพิ่นเครียดหรือแสนเครียดไปถามก่อน
ว่าโทษ บ่แต่ว่าโทรเอื้อนแล้ว
เออ โอ้แสดงว่าเครียดให้เมียแฮง
วางไหน
โทรเอื้อนแล้วว่าเดี๋ยวออกไปเออ
เอ
สิไปอยู่นะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิออกมายามใดบัดนี้
อ เอ อโอ
อัน้นั้นก็แล้วแต่เพิ่น
แสดงว่า
คือบ่มาจัดสถานที่สถานหยังมันเกิดจากของใส่คือว่าสิเขาไปเฮ็ดต้มเส้นต้ม
มี
ต้มขี้ต้มดาก
งบัด สรุปแล้วว่าเครียดให้เมีย
แม่น
บัดนี้ว่าไปว่าออกเลยว่าบ่มีหยังก็บ่มีอัน
บ่มีผู้ใดสนับสนุน
บ่มีงบประมาณมันเกิดมันก็จะเขาประงบประมาณประแตกหยัง
เนี่ย
เลี้ยงคนแล้วก็แล้วตัว
แน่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 
แม่นว่าสันเจ้าว่า
อันนี้คือจังคำจากเมียเว้าบัดนี้
เอาเพชรบ่อ้วน
เมียว่า
เอาเพชรบ่
เอาเพชรแซ่บเลย
จังซั่นแล้วออกเอ้ยคันได้เบิ่งคลิปนี้เจ้าต้องพิจารณาแล้วเด้อ ตายแล้วบัดนี้
เขาเฮ็ดหยังบึมบึมมั่มมั่มคือบ่ออกมาเฮ็ดซอยเขา
ไปนอนสงสัยนอนหลับว่าโทรไปว่าหั่นก็บ่รับ
โอ้ยมันตั้งบ่รับซื่อๆนี่ล่ะ
เห็นเบอร์ข่อยบ่รับโลดตัวแปลกอยู่เด้ มื้อเช้าน่ะก็โทรจนว่าอีทิวริวดีมื้อบางเที่ยงนี่
อย่าไปเฮ็ดดีน้ำมันมันมารับเช่า
เอ้า
มากวาดมัน
ก็ว่าน้องนุ่งนี่ล่ะผิดกันก็มาเคลียร์นี่ล่ะ
อยู่ร่วมกันเนาะพอ
เอออยู่นำกันเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ นี่ตนซาดได้ไหม
บ่ได้ว่าข่อยสิผิดเด้ล่ะปัญหามันเอารูปแม่ยิ่งขึ้นเฟซมันก็เฮ็ดได้อยู่ซั่น
นี่นะมึงผิดกันน่ะ
นี่ล่ะพี่ นี่ล่ะพี่อุดดี้ลาวว่า แม่มึงบาดสิแม่นความลาวว่าอีหลีล่ะพี่อุดดี้ ธวัชชัยลาวว่า ปุ๊กลุกเครียดให้บักออกย้อนว่าบักออกเอาอันรูปผู้หญิงขึ้นโปรไฟล์
มีอีกพอ 10 โลบ่ รูปแม่ญิงนั่นน่ะ เอามาขึ้นอีก
บัดนี้
มาขึ้นอีก รูปแม่มันมีอีก
ตัวนี้บ่ฮ้ายกันนั่น
บ่แล้วเนาะ หลาย
แผลนี่บ่ฮ้ายกัน
อันนี้บ่ได้ฮ้าย นี่ลาวไห้นี่แผลนี่
โอ้ แผลนี่ไห้
ไห้
แต่ว่าแผลไห้อีกต่างหาก
แม่น
มึงบอกดีบอกตัว
แม่
กูมึงลงนี่เด้
เอา ที่เหลือเนาะ พี่น้องเห็นแล้วเนี่ย 1,800 1,900 เนาะ
เออ ฟังเอาโลดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็ฟังเอาโลดเด้อ
พัดผ้าขาวติดมันบอกมันว่าจ้าออกอยู่ใส่มา มา มา มา
แล้วแหละ
มันมาให้มันไปโลด ไปใส่มันไป
แล้ว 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 บ่มาดอกเบิ่งส่ง
ผู้ว่าเนี่ย มันเกิดจากความนี่บอกเฮาแล้วว่าสิเฮ็ดต้มเส้น ข่อยมีงบ 500 600 มันว่าหาจะแตกหยัง ข่อยสิซื้อเค้กจัก 1,000
ตายบ่บัด
เค้ก 1,000 มันกินได้บักหลายคน มึงเค้กบ่ต้องจำเป็นบ่ต้องซื้อ มึงไปซื้อน้ำให้เขาเฮ็ดกินแล้วก็ซื้อน้ำอัดลมน้ำหนักน้ำหยัง
นั่น
แม่นว่าข่อยว่า
แม่น
ให้เขามา เออ อันได้มาอวยพรวันเกิดเจ้าของในจังซั่นจังซี่
เออ เทื่อเขามาผูกแขนผูกเขิน
เออ ตกมาปีนี้ ตกมามื้อนี้ในจังหวะบ่มีเงิน
เออ แล้วก็ไปลี้
มีบ่มีก็ซ่าง ข่อยยงเสียก็ไม่ซอยขาวเนี่ย
มีเงินบ่ได้ว่า บ่มีบ่ได้ว่า คือไปลี้นี่แม่ตอนนี้แม่
เออ
ไปลี้แล้วก็บ่สนใจนี่แม่ บางทีเขาเฮ็ดกันยังๆ ยังๆ อยู่
ของเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้จังซี่แม่
คิดว่าเด้อนี่ ออกเอ้ย
เอาสากมานี่ล่ะ เอาสาก
โอกเอ้ย โอกออกเอ้ย เมียมึงหายแล้วเด้อออกเอ้ย
สากตัวกันหน่อยมื้อคืนกูเบิ่งแล้ว โอ้
บาดนี้จังบ่เข้ามา
เบิ่งของเขา
เอ้า มันนอนหงายจังซี่แม่ กูเลยอันว่าสิเอามือเขี่ยเบิ่ง กูละ โอ้ย น้อยให้ กูละตีนหยอกมันเล่นเลย
<laughs> สรุปแล้วบอกออกบ่กล้าเข้ามาย้อนเมียให้บาดใด
ให้
เออ พี่น้องเอ้ย เอา เอา เอา
หมู่เขาเฮ็ดหยังปะลืมพึมมั่ม แต่อีสมๆ นี่ก็มานี่ เอา
ตอนนี้สิเฮ็ดยำกับอีหยังก่อสร้างน้อย
ย่างใส่หมู
ย่างหมู หน้ากากหมู
แล้วก็เสี่ยงกี้
เออ แล้วก็ยำ เอา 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 ขันมาก็มา เด้อออกเด้อ พอมาก็มาเด้อ เออ เมียก็เว้าไปซั่นละ
เอ้ย สถานที่ก็ได้ มาหยังก็ได้ บ่แม่นว่าสิมา
แต่ว่าวังเว้นนี่ตอนออกไปถ่ายคลิปเอาของขวัญไปให้เพิ่น เพิ่นอยู่โพ้น อยู่บ้านสามหลังพุ้น
เอาเนี่ย บ่แก่เลยติ
ก็เลยบ่เห็นสอดมาเลยบัดนี้ เอา กำลังเตรียมงานคริสต์มาส มีเตรียมงานคริสต์มาสแล้วก็อาจสิเป็นเมียเพิ่นเฮ็ดให้เซอร์ไพรส์ผัวฮือใดบุนี่ จักจังใดบุ แต่ว่าผิดกันแล้วตอนนี้ เออ สิหายเครียดกัน
พอหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่นั่งไห้ใส่เลขสด
เด้ โอ้ นั่งไห้ใส่ไลฟ์สดมื้อวานมื้อก่อนนี่
มันมีสำนีสิเด้อนี่
เก็บซ้ำนี่ล่ะ
แม่นทำท่าว่าอันจัดงานคริสต์มาสบ่ได้แท้สิจัดงานวันเกิดให้ผัวว่าจัก เอาจังเบิ่งกันมื้อแลงพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ ไปแล้ว โอ้ย นำหาบอกว่าก่อนบัดนี้